อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะครับ วันนี้พามาชมเข็มกัด หยกนะครับ เป็นปูหยกนะครับ จาก ชิ้นที่แล้วนะครับ เป็นควอตซ์อันนี้เป็นหยกนะครับ เป็นหยกนะครับ เป็นหยกพม่า เป็นสีเขียวนะครับ เจ ได ไทเอ นะครับ เนื้อค่อนข้างสะอาดนะครับ นะครับ สวยๆเลยเม็ดนี้ เป็นเข็มกัดนะครับ ในด้านหลัง เป็นเข็มกัดปูนะครับ ไว้ติดเสื้อนะครับ ตรงนี้จะทำให้รวมๆนะครับ นอนๆ เป็นเข็มกัดปูนะครับ เดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สวยๆเลยครับ เห็นไหมครับ เนื้อสวยๆเลย ส่องไฟทะลุบุบงนะครับ นะครับ เนื้อทะลุบุบง เนื้อค่อนข้างเรียบเนียนเลยนะครับ เอาไปแกะเป็นแหวนก็ได้นะครับ เอาหัวไปทำแหวนก็ได้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าไปอยู่บนแหวนก็สวยเหมือนกันนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ สวัสดีนะครับ